วันนี้อากาศดีจริงๆนะครับ วันนี้ลมเย็นจอยๆเนาะ ตรงหน้าของทุกคนนี่ก็โอ้โหนี่ครับคนไก่แห่มาเทมาชมมหาชมวิวครับอยู่ที่สวนลอยฟ้าชื่อดังนะครับ ฮอตจริงๆนะครับทุกคน ต่างคนก็ต่างนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ วันนี้ลมเย็นจริงๆวันนี้ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็รู้สึกหนาวเลยนะครับ นี่ท้องฟ้าก็สวยงามนะครับ ตรงหน้าก็เป็นพวกโรงแรมพวกคอนโดเนาะ ตึกสูงลับฟ้าครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีนะครับ FC ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้บรรณจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมมา หาชมวิวในช่วงค่ำๆเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าๆครับนี่คือสวนลอยฟ้าชื่อดังนะครับดุสิตอรุณนะครับ มาบ่อยก็ห้ามเบื่อนะครับทุกคน มานับครั้งไม่ได้เนาะ <laughs> นับครั้งไม่ได้น่าจะเกิน10ขึ้นนะครับ10 ครั้งขึ้นนะครับ ปะบัดนี้เรายางเทยางสมเนาะจะพาขึ้นไปพูดครับขึ้นไปที่สกายวอล์กแล้วก็จะเดินมาด้านล่างนะครับปะ
น้องรบกวนถ่ายรูป
เป็นพันคน ที่เบิ้ลส่งมายังงงเลยว่า5 บิต200
คนเยอะเนาะพี่น้องนี่ครับ เยอะทุกวันครับ ร้อนแรงจริงๆนะครับทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ ยิ่งค่ำคนยิ่งมาครับ ยิ่งค่ำคนยิ่งมาหาชมวิวนะครับ ด้านบนคนก็หลายครับบางคนก็ออกมาจากชั้น 5 นะครับ ไป เราขึ้นไป ด้านบนกัน นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ นี่ครับด้านนี้ก็ใช่ครับ นี่เป็นสาวญี่ปุ่นเพิ่นก็มาถ่ายคลิปครับนี่ เป็นสาวญี่ปุ่นน่าจะเป็นยูทูบเบอร์นี่ครับ เป็นสาวญี่ปุ่นมาไลฟ์สดครับ <laughs> มาไลฟ์สดเลยครับ ก็เป็นยุคโซเชียลเนาะเป็นยุคโซเชียลครับเรามาเที่ยว เมืองไทยก็ มาคว้าเงินในอากาศไปด้วยนะครับยุคโซเชียลครับ ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เนาะ นี่ตรงหน้านี้เต็มๆครับทุกคน17 นาฬิกากว่าๆครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะครับ ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะมืดนะครับ นี่ครับ โอ้โหมุมนี้เต็มคาราเบลมุมนี้ นี่ทุกคนมุมนี้ครับ Sorry สวนลอยฟ้าชื่อดังสวนลอยฟ้า สุดฮอต
20 ล้าน
สวนลุมพินีก็เปิดไฟแล้วครับตกแต่งไฟงานกาชาดนะครับตกแต่งไฟเรียบร้อยครับสวนลุมพินีครับ เอาไว้คลิปหน้าเนาะค่อยเข้าไปที่สวนลุมพินีในช่วงค่ำๆครับ นี่ มีพื้นที่7 ไร่กว่านะครับ7 ไร่กว่า พื้นที่7 ไร่กว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับ มีชื่อว่าดุสิตอรุณก็ มีการส่งชื่อเข้าประกวดเนาะ แล้วก็ชื่อที่คว้ารางวัลก็คือดุสิตอรุณนะครับชื่อก็พอครับความหมายดีครับ ดุสิตอรุณก็ต้องแปลว่า ยามเช้าของ สวรรค์ชั้นดุสิตเนาะต้องแปลว่ายามเช้าของสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับดุสิตอรุณนะครับ ก็คงแปลแบบนี้เนาะ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น ศาลท้าวสันตะดุสิตนะครับ ศาลท้าวสันตะดุสิตเป็นเทพที่อยู่ใน สวรรค์ชั้นดุสิตนะครับ FC ของโบนัสมีใครยังไม่ได้เคยมาบ้างหรือเปล่าเนาะก็ขอเชิญเด้อขอเชิญจากใจขอเชิญจริงๆคนที่ยังไม่เคยมานะครับ เดี๋ยวระวังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้ามาเที่ยวงานกาชาดเนาะก็ขอเชิญแวะขึ้นมานะครับ งานกาชาดสวนลุมพินีก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 21 นะครับธันวาคม 2568 นะครับ
觉得那边好像比较难吃点。
ลมเย็นจริงๆครับลมเย็นมากนะครับทุกคน นี่ครับที่เห็นนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับที่เห็นนี้เป็นคนต่างชาตินะครับ เป็นชาวต่างชาติก็มาชมวิวนะครับ นี่ครับสาวฝรั่งครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับที่สวนลอยฟ้าแห่งนี้นะครับเพราะว่าการไปกันมาง่ายครับ ก็อยู่ใกล้ BTS ศาลาแดงแล้วก็อยู่ใกล้ MRT สีลมนะครับ ปะเดี๋ยวเราลงไป ด้านล่างเนาะก็จะไม่ถ่ายทำยาวนะครับเพราะว่ามาบ่อยครับมาบ่อยแล้วครับก็จะถ่ายแต่ บรรยากาศนะครับก็อาจจะไม่ไปทุก โซนทุกซอยนะครับ ถ้าเกิด ไม่บอกว่าตรงนี้คือที่ใด FC จะรู้หรือเปล่าเนาะบางคนก็ชอบถามเหลือเกินเนาะว่าตรงนี้คือที่ไหน ตรงนี้ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับแถว หน้าสวนลุมพินีนะครับใกล้แยกศาลาแดงนะครับแถวสีลมนะครับ ตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้ นี่ครับ คนก็กำลังแห่ขึ้นมาครับ ห้างนี้ก็เปิดถูกที่ถูกที่ถูกเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปถึงรังนกก็พอเนาะ ไปถึงรังนกก็พอ นี่อันนี้เป็นรังนกนะครับก็ขอนำเสนอเด้อ นี่ครับ รังนก Bird's Nest นะครับ Bird's Nest รังนก
ก็มองตั้งแต่เว็บทีมนี่แหละกูเลย
ก็มีทั้งสาวไทยสาวต่างชาติเนาะก็ปะปนกันครับ ตอนนี้ก็แทบจะแยกไม่ออกว่าคนไหนคือสาวไทยคนไหนคือสาวต่างชาติสาวจีนนะครับ เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันนะครับนี่ทุกคนนี่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวเช่นกันนะครับนี่ เป็นที่มายืนชมวิวมายืนกินกาแฟนี่ตอนนี้สวนลุมพินีเปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราคลิปหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปชมเนาะ แต่ไฟในมือถือทำไมมันกระพริบนะครับทุกคน บางครั้งบางจังหวะก็จะกระพริบนะครับ
มาได้มาลงไปโต๊ย
โอ้โหคนเยอะจริงๆยังไปไม่ได้ครับ โอ้โหคนเยอะจริงๆฟังเสียงพูดคล้ายสาวเวียดนามครับ <laughs> คล้ายหนุ่มสาวมาจากเวียดนามตอนนี้ก็มาเที่ยวไทยเยอะมากครับเวียดนามนะครับสาวเวียดนาม มาเลเซียอินโดนีเซียครับมาเยอะมากมาเที่ยวเมืองไทย ตอนนี้ก็30กว่าล้านคน30 ล้าน2แสนกว่าคนตอนนี้ ซึ่งทางการไทยก็ เปิดเผยยอดเนาะยอดสะสมนับถึงวันที่7ธันวาคม 2568 ก็30 ล้าน2แสนกว่าคนนะครับ ถ้านับถึงวันถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ30 ล้าน5แสน กว่าๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นบรรยากาศที่น่าดูน่าชมมากนะครับทุกคน นี่ครับรังนกครับน่ามายืนถ่ายรูปมากก็มีไฟมาตกแต่งใหม่ครับเป็นสีน้ำเงินสีแดงครับ ไปเดินต่อครับเดินต่อ แล้วค่อยขึ้นไปเกาลาที่ ด้านบนนะครับ นี่ตรงไปก็จะเป็นร้านอาหารครับตรงไป เป็นร้านอาหารนะครับ ชั้น6ร้านอาหาร เดี๋ยวเรามา แค่นี้ก็พอเนาะทุกคนเรามา มุมนี้ก็พอแล้วค่อยกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับมุมนี้ก็ น่ามาถ่ายรูปเช่นกันมุมนี้ เย็นเย็นพี่น้องนี่ครับ ลมเย็นจริงๆนี่ตอนนี้ ด้าน หน้า ทางเข้าสวนลุมพินีเปิดไฟเรียบร้อยนะครับตามด้านข้างก็เปิดครับนี่ครับตามด้านข้างตาม กำแพงตามรั้วนะครับ โอ้ยเนาะสั่งได้ตอนนี้ไฟในกล้องมันกระพริบนะครับ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงเนาะนี่ครับเรื่องไฟกระพริบนี่ครับ นี่ทุกคนนะครับคนเต็มครับลงไปถ่ายรูปครับบาร์ฝรั่งสาวฝรั่งครับ เยอะจริงๆนะครับร้อนแรงสุดๆสวนลอยฟ้านะครับ ดุสิตอรุณนี่ครับ วันแบงคอก ไปเราขึ้นไปเกาลากันเนาะ คลิปนี้ก็จะไม่ให้เกิน20นาทีมาบ่อยแล้วเดี๋ยว FC เบื่อนะครับ นี่ครับ เสียงพูดนี้ เป็นหนุ่มต่างชาติเป็นสาวต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนนะครับ มุมนี้ก็ น่ามายืนถ่ายรูปนะครับมุมสามเหลี่ยมนะครับ ไปเราขึ้นไปกันดีกว่าแล้วค่อยกล่าวลานะครับ ตรงนี้มารอบนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะนี่ครับ ตรงหน้าของทุกคนนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับ โอ้โหขึ้นมารอบนี้เต็มคาราเบลนี่ครับด่านนี้ครับ มายืนชมวิวมาถ่ายรูปกันนะครับ
สั่งได้แล้วแต่เราจะเลือก
มันมีดนตรีมา
นี่
หลบเขาไงแต่ว่าอยากได้มุมโค้งตึกโน้น
ไม่แม่ก็ขยับตัวไป
ร้านวันนั้นมันไม่มีเบอร์ เราไปใส่ปั๊บกับเบอร์
โอเคนะครับวันนี้ก็ได้พาทุกคนมาหาชมวิวอยู่ที่สวนลอยฟ้าชื่อดังของเมืองไทยนะครับคือสวนดุสิตอรุณนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสวนลุมพินีเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเข้าไปชมกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ